มาดูกันครับ ตอนนี้ครับ ติดแล้วครับ พี่ใหญ่ของเรา ใช้รถไถครับ โอ้โหครับ สุดยอดครับ ยันมา 49 ครับ แรงครับ ยังอยู่ที่ปรับทำเป็นรีสอร์ทอยู่นะครับ ลูกพี่เพิ่นคุมเองเลยครับ เพิ่นว่าบ่ไหวแล้ว รถติด รถติด เพิ่นว่าติดหล่มตลอด บ่ไหว เพิ่นว่าคุมเองเลยครับ คำแอวปานเจ้านายเลยบาดนี้ พี่บอกแล้ว ตบตูด ตบตูด เออ ดีที่เรามีรถไถอยู่สองคันครับ ถึงรถเราจะติดก็เอาขึ้นได้อยู่ครับ มีสองคัน <laughs> มี 50 กับ 49 ครับ ยันมากับคูโบต้าของเรา เป็นงานกำลัง ตัวนี้กำลังปรับครับ ไถปรับ ไถปรับครับตัวนี้ ยันมากับคูโบต้า ปรับเพื่อจะทำเป็นรีสอร์ทแล้วก็เป็นทำนาครับ มีคูโบต้าครับ มาดูกันต่อครับ พอจะมีการติดหล่มกว่านี้หรือเปล่าครับ ดูครับ รอยครับ ลึกไหมครับเนี่ย ฝนตกดินบวม เร่งมือหน่อยแมคโครเล็ก รถเข้าท่าหลายละคันแล้ว อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ลงช่วงนี้ก็หากินกับรถดินรถแมคโครกันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ เราจะมาอัปเดตใหม่นะครับ อันขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ